เล่าเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า พอได้ยินว่าปาฏิหาริย์นั้นเราก็นึกถึงการทำอะไรได้แปลกๆที่คนธรรมดา นึกไม่ถึงก็คือเรื่องฤทธิ์ต่างๆนั่นเอง แต่ว่าที่จริงปาฏิหาริย์สำหรับพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้มีความหมายว่าเฉพาะต้องเป็นเรื่องทำอะไรแปลกๆเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องของฤทธิ์เรื่องการดลบันดาลอะไร แต่ปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยตามความหมายของศัพท์ ก็คือการทำให้ได้ผลเห็นจริงเป็นอัศจรรย์ การทำให้ได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์เนี่ยท่านแบ่งไว้สามอย่าง ท่านมีว่าหนึ่งอิทธิปาฏิหาริย์คือว่า แสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์นี่คือปาฏิหาริย์ที่เรามักจะเข้าใจกันอยู่เสมอ เช่นว่าเดินน้ำดำดิน เหาะไปบนอากาศอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นด้วยตาทิพย์หูทิพย์ได้ยินเสียงด้วยหูทิพย์ อย่างนี้เป็นเรื่องของฤทธิ์ ทีนี้อย่างที่สองท่านเรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือการทายใจหรือว่าทายใจได้เป็นอัศจรรย์หมายความว่า มองเห็นท่านผู้อื่นมาเนี่ย เห็นเขาลักษณะท่าทางหน้าตาอะไรเล็กน้อย ก็สามารถหยั่งได้ถึงจิตใจว่าขณะนี้กำลังคิดเรื่องอะไร กำลังมีอารมณ์อะไรอย่างไร อันนี้เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ และอย่างที่สามท่านเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำสอน หรือสอน ให้เข้าถึงความจริงและทำได้จริงเป็นอัศจรรย์ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเรื่องของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็มีสามอย่างอย่างนี้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่าน สรรเสริญ ปาฏิหาริย์อย่างที่สามคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือคำสอนที่ทำให้ ผู้ฟังได้เข้าถึงความจริงแล้วก็ทำได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์สองอย่างนั้นสองอย่างแรกคือฤทธิ์ก็ดีหรือว่าการทายใจก็ดี พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าจะมีผลดีขึ้นมา ก็เมื่อนำมาใช้ประกอบกับการสั่งสอน คือมาช่วยให้การสั่งสอนได้ผลดีขึ้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงถือว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นเป็นเรื่องที่ ควรแก่การยกย่องสรรเสริญเป็นของดีจริง ก็เพราะว่าคำสอนนั้นน่ะจะช่วยให้ผู้ฟังได้เกิดปัญญาขึ้นแล้วก็พึ่งตนเองได้ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ฤทธิ์คนฟังเขาก็ไม่เกิดคนที่ ได้รับหรือได้เห็นการดูฤทธิ์อะไรเนี่ยตัวเองก็ไม่เกิดปัญญาเพราะเป็นเรื่องของท่านผู้อื่นท่านผู้มีฤทธิ์ท่านก็ทำไป เราก็ได้แต่มองก็ไม่รู้ว่าท่านทำได้ยังไงก็ได้แต่อัศจรรย์ใจก็ไม่เกิดปัญญาขึ้นมา แล้วก็พึ่งตัวเองก็ไม่ได้ก็กลายเป็นต้องมาหวังพึ่งท่านผู้มีฤทธิ์นั้น หรือว่าทายใจก็เหมือนกันก็ได้แต่อัศจรรย์ในความสามารถ ของท่านผู้ทายใจ แล้วก็ ก็ต้องไปอาศัยท่านอีกแหละ แต่ถ้าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ท่านสอนไปแล้วเราก็ได้ปัญญา แล้วเราก็สามารถไปทำได้ตามนั้น ก็คือทำให้ผู้ฟังได้ปัญญาแล้วก็ สามารถพึ่งตัวเองได้นำไปทำได้อย่างนั้นด้วย แม้แต่อิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ต้องอาศัยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือถ้าไม่มีคำสอนของท่านผู้รู้มาช่วยเราก็คงไม่สามารถทำได้ด้วย ในทางพระพุทธศาสนาก็เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสรรเสริญ อนุสาสนีปาฏิหาริย์และในบางโอกาสก็ทรงใช้ อิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นมาช่วยในการสั่งสอนด้วย อนุภาพจะยกตัวอย่างอาเทอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือการสอนให้ได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ ทรงเป็นพระบรมครูและเป็นบรมศาสดา ก็เป็นนักสอนที่เยี่ยมยอดพระองค์มีวิธีสอน ต่างๆมากมายที่จะทำให้ได้ผลตามที่ทรงพระประสงค์ อย่างผจญกับคนที่มีวิชาความรู้ความสามารถก็ใช้วิชาความรู้ความสามารถอย่างเดียวกับเขานั้นแต่ว่าให้เหนือขึ้นไป หรือถ้าคนนั้นต้องการฤทธิ์พระองค์ก็หรือว่าเขาถือว่าเขามีฤทธิ์พระพุทธพระพุทธเจ้าก็อาจจะทรงใช้ฤทธิ์เพื่อจะทำให้เขายอมเชื่อและจึงจะสั่งสอน แต่คนที่มานั้นก็มีลักษณะต่างๆกัน บางคนก็โกรธมา และพระพุทธเจ้าก็มีวิธีการปฏิบัติต่อคนที่โกรธนั้น จนกระทั่งทำให้เขายอมรับที่จะเชื่อฟังพระองค์ เลยอาตมาภาพจะยกตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคนโกรธ เพราะแม้แต่การสอนคนโกรธอย่างเดียวก็ต้องมีวิธีการต่างๆกัน คราวหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่ง ที่ บ้านของแกนั้น แม่บ้านคือนางพรามณี เป็นคนเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามาก เวลาทำอะไรแกก็คอยจะกล่าวคำว่านโมตัสสะคือนอบน้อมพระพุทธเจ้า วันหนึ่งขณะที่กำลังคดอาหารให้ สามีก็ เกิดว่าทำหกขึ้นมา ก็อุทานออกมาเป็นนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นสามีนั้นเป็นคนที่ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็ไม่พอใจที่ภรรยาไปนับถือพระพุทธศาสนา วันนั้นพอพราหมณีกล่าวอุทานขึ้นมา ว่านะโมตัสสะก็เกิดความไม่พอใจก็บอกว่า ก็กล่าวเป็นคำหยาบคายหน่อยบอกนี่แน่นี่นางอะไรอะไรก็นะโมตัสสะเรื่อยพระพุทธเจ้าพระโคดมเนี่ย พระหัวโล้นองค์นั้นมีดีอะไร เนี่ยวันนี้ฉันจะต้องไป ทำให้พูดไม่ออกเชียวว่างั้น นางพรามณีก็บอกว่า โอ้ยพระพุทธเจ้าน่ะไม่มีใครไปทำให้ท่านพูดไม่ออกได้หรอก แต่ว่าท่านจะลองดูก็ได้ ฝ่ายพราหมณ์สามีก็โกรธมาก หลังจากนั้นก็ไปที่พระพุทธเจ้า ไปถึง สำหรับพราหมณ์คนนี้ที่มีความโกรธมากนั้น ก็ไป ไปด่าไปด่าพระพุทธเจ้า ด่าหยาบๆคลายๆมากมาย พระพุทธเจ้าก็ทรงนิ่งไว้ก่อนฟังพราหมณ์ด่าจนกระทั่งจบแล้ว เมื่อพราหมณ์ด่าจบพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามขึ้นมา บอกว่า นี่นะท่านพราหมณ์ที่บ้านของท่านเนี่ย มีญาติมิตรสหายเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเป็นแขกบ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็บอกมีสิก็มีมาเป็นครั้งเป็นคราว บอกว่าแล้วเวลา เพื่อนบ้านหรือญาติมิตรมาหาเป็นแขกของท่านเนี่ย แล้วท่านเอาของมาต้อนรับไหม พราหมณ์ก็บอกก็ต้อนรับสิก็ต้องเอาเครื่องดื่มน้ำอาหารหรือว่าอะไรมาต้อนรับตามสมควร พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าแล้วก็ถ้าหากว่าแขกเขาไม่ได้รับประทานของเหล่านั้นเนี่ย ของจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของฉันนะสิ ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าที่ท่านด่าว่าข้าพเจ้าวันนี้ทั้งหมดนั้นน่ะ ข้าพเจ้าไม่รับด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้กลับเป็นของท่านไปแล้วกัน ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าถ้าหากว่า คนเขาโกรธมาเนี่ย มาด่าเราแล้วเราไปด่าตอบ ก็เหมือนกับว่าเราไปร่วมบริโภคอาหารกับเขาด้วย สำหรับที่ท่านมา ให้คำด่าของข้าแก่ข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าก็ไม่รับคือไม่บริโภคร่วมด้วย พราหมณ์ก็บอกว่า ท่านโกรธหรือยังไง เจ้าสมณะโคดมได้ข่าวว่าเป็นพระอรหันต์นี่นะไม่มีกิเลสท่านโกรธหรือเปล่า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสสอนต่อไปอีก ก็ อันนี้ก็ทำให้ พราหมณ์นั้น เกิดความเลื่อมใส และในที่สุดก็กลับใจหันมานับถือพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรืออีกคราวหนึ่งก็พราหมณ์ที่เป็นเพื่อนกับคนเนี้ย ก็ได้ข่าวว่าพราหมณ์เพื่อนกันเนี่ย มาหาพระพุทธเจ้าแล้วมากลับใจแล้วก็ถึงกับบวช บวชพระได้มาอยู่กับพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ ก็มีความโกรธอีกเช่นเดียวกัน ก็เดินทาง มาที่พระพุทธเจ้า คนนี้มาถึงก็มายืนนิ่งๆไม่ว่าอะไร พระพุทธเจ้าทรงหยั่งทราบจิตใจของเขาว่าเขามีความโกรธ พระองค์ก็ตรัสบอกว่า คนที่คิดประทุษร้าย คนที่ไม่ได้คิดประทุษร้ายด้วยนั้นผลร้ายจะตกกับตนเอง อันนี้เขาก็มีแผลอยู่ในใจเขาก็เลยเข้าใจเขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็พูดออกมา ก็ผลที่สุดก็ได้รับคำสอนก็กลับใจได้ หรืออีกคนหนึ่งมาความจริงพราหมณ์คนแรกที่มาก็ชื่อว่าพระนันชานี คนนี้มาถึงพระพุทธเจ้าก็มาถาม ถามบอกว่านี่แน่ท่านพระสมณโคดม ท่าน จะตอบข้าพเจ้าได้ไหม ว่าฆ่าอะไรแล้วจะได้ไม่เศร้าโศก ฆ่าอะไรแล้วจะได้เป็นสุข ที่เขาถามอย่างนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกในใจที่ว่าโกรธมากคล้ายๆทำนองว่านี่ถ้าฉันฆ่าท่านได้แล้วฉันแล้วเป็นสุขนะ แต่เขาจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เขาก็ถามพระพุทธเจ้าบอกว่า นี่ท่านตอบฉันได้ไหมว่าฆ่าอะไรแล้วจะเป็นสุข พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบบอกว่าฆ่าความโกรธจะได้เป็นสุขไม่แทงใจดำทีเดียวเลยตอน อันนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นวิธีการต่างๆหรืออย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คนโกรธเหมือนกัน คือพราหมณ์ผู้เฒ่าท่านหนึ่งได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็เดินทางมาหา นี่มาถึงพระพุทธเจ้าเขาก็หวังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องมาไหว้มาต้อนรับลุกรับเขาแสดงความเคารพเขาเป็นพราหมณ์เฒ่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ทำอย่างนั้นเขาก็โกรธมากเขาก็บอกว่าเนี่ยท่าน เราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุกว่าท่านเป็นพราหมณ์ ท่านทำไมไม่แสดงความเคารพนับถือ พระพุทธเจ้าก็ตรัสให้ทราบว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงความเคารพแก่คนทั่วไปอย่างนั้นไม่ได้ เขาก็โกรธมากเขาก็ด่าพระพุทธเจ้าต่างๆคำด่านั้น เป็นคำที่เป็นภาษาบาลีซึ่งมันมีความหมาย ในแบบของภาษาบาลีซึ่ง คำหนึ่งนั้นก็อาจจะแปลความหมายเป็นอย่างอื่นไปก็ได้อันนี้เราเทียบกันยาก ขอประทานอภัยเช่นอย่างในภาษาไทยสมมติว่า เขาด่าพระพุทธเจ้ามีคำหนึ่งซึ่งแปลได้ว่าเจ้าเป็นคนไม่ผุดไม่เกิด พระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่ท่านว่าข้าพเจ้าเนี่ยที่จริงก็ถูกอยู่ ก็มีความหมายที่แปลได้ในทางที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำลายสังสารวัฏไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นคนไม่ผุดไม่เกิดก็ถูกของท่านอยู่เหมือนกันนะ แล้วเขาก็พูดคำนองว่าเจ้าเป็นคนไม่มีที่ซุกหัวนอนนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าเอ๊ะที่ท่านว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็มีส่วนถูกอยู่ เพราะข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนจาริกเดินทางไปเสมอไม่มีที่อยู่ที่แน่นอนก็ถูกอะไรเงี้ย เอ่อเขาจะว่ายังไงพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าถูกทั้งนั้นเลยแล้วพระองค์ก็แปลให้ใหม่ ผลที่สุดพราหมณ์นั้นก็เลยเลื่อมใส อันนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงถึง อนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือว่าการสอนที่ได้ผลเป็นอัศจรรย์ หมายความว่ากรณีอย่างเดียวกันเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการต่างๆแล้วแต่ว่าโอกาสบ้างสถานการณ์บุคคลบ้าง ต่อการสอนของพระพุทธเจ้าก็สำเร็จผล ได้กล่าวได้ว่าทุกครั้งไปก็เพราะเหตุนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ที่อาตมาภาพนำมากล่าวในวันนี้ก็เพื่อแสดงพุทธคุณประการหนึ่ง แต่ที่เป็นคติอีกด้านหนึ่งนอกเหนือจาก การที่เผชิญกับคนโกรธนั้นแล้วก็คือการรักษาจิตใจของเรา คือการโกรธนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจมัวหมองไม่สบายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี้ก็จะตรัสสอนอย่างที่บอกว่าโกธังคัตวาสุขังเสติ บอกว่าฆ่าความความโกรธเสียได้แล้วจะเป็นสุขอันนี้ก็เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ย เป็นจิตใจที่มีสุขภาพดีเพราะว่าความโกรธนั้นทำให้เสียสุขภาพจิตใจแล้วก็จะมีผลมาทางร่างกายด้วย มีสภาพจิตที่ดีงามที่จะทำให้ มีความสุขและส่งเสริมสุขภาพเมื่อสุขภาพจิตดีแล้วก็ออกมาทางกายก็พลอยให้สุขภาพทางร่างกายก็พลอยดีไปด้วย สภาพจิตใจที่ดีนั้นก็มีหลายอย่างพระพุทธเจ้าจะทรงสั่งสอนให้ปลูกฝังขึ้นเสมอๆคือแทนที่จะปลูกฝังความโกรธเราก็ปลูกฝังทำต่อไปนี้เช่นว่าปีติเนี่ยความอิ่มเอิบใจ ความปลื้มใจ ปัสสัทธิความสงบระงับกายใจ ไม่มีความเคร่งเครียดมีความผ่อนคลาย แล้วก็ปราโมทย์ความแช่มชื่นใจแล้วก็ความสุขก็คือความสบายความสะดวกกายสะดวกใจ อันนี้เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรจะปลูกฝังอยู่เสมอ เป็นธรรมะที่ตรงข้ามกับกิเลสเช่นความโกรธเป็นต้นนั้น ปีตินี้เป็นอย่างไรความอิ่มเอิบใจอย่างเด็กนักเรียน ไปสอบได้ พอได้ยินข่าวว่าสอบได้เนี่ยแกก็จะปลื้มใจมากความปลื้มใจนั้นอาจจะถึงกับกระโดดโลดเต้น เนี่ยหรืออาจจะออกอุทานพูดออกมาตะโกนเสียงลั่นแสดงความดีใจนั้น ทีนี้ปีตินี้เป็นปีติของทั่วไปซึ่งก็ทำให้สบายใจอย่างน้อยในเบื้องต้น แต่ถ้าหากว่าเป็นปีติที่ดีมากที่สุดก็คือปีติในธรรมะ ใช่ว่าได้ทำความดีอะไรขึ้นมาแล้วเราก็ระลึกถึงการทำความดีนั้นแล้วจิตใจของเราก็อิ่มเอิบผ่องใสอันนี้ก็เป็นปีติก็ช่วยส่งเสริมจิตใจให้ดียิ่งขึ้น นอกจากปีติก็ปัสสัทธิปัสสัทธิก็คือ ความผ่อนคลายของจิตใจ คนเรานั้นอาจจะมีความเครียดเครียดทางกายบ้างเครียดทางใจบ้าง แต่เราได้ไปพบไปเห็นหรือได้ฟังสิ่งที่ดีงามและจิตใจของเราก็ผ่อนคลายสงบเยือกเย็นอันนั้นเรียกว่าปัสสัทธิก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันส่งเสริมให้เรามีความสุข อีกอันหนึ่งก็คือปราโมทย์ปราโมทย์ก็คือความแช่มชื่นใจก็เป็นลักษณะจิตใจที่คล้ายๆกับปีติ แต่ปีติเนี่ยเรามักจะได้ในเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเป็น คล้ายๆว่าเป็นความรู้สึกของจิตในทางที่ดีในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างรวดเร็วก็เป็นปีติ แต่ที่เป็นความรู้สึกสบายแบบว่าเฉยๆช้าๆนานๆแบบระดับที่ไม่สูงนัก นี่ก็เป็นปราโมทย์ความแช่มชื่น แล้วก็จากปีติมีปัสสัทธิมีปราโมทย์แล้วก็มีความสุขนี่แหละ ถ้าเรามีปีติแล้วก็ความสุขก็มักตามมา หรือมีปราโมทย์ก็ได้ความสุขไปด้วยมีปัสสัทธิก็ได้ความสุขไปด้วย ถ้าเปรียบเหมือนอย่างบอกว่า คนเราคนหนึ่งเนี่ยเดินทางไปในที่แห้งแล้ง ในกลางแดดร้อนแดดก็แผดเผาหิวน้ำเป็นกำลัง ขณะนั้นมองไปข้างหน้าเห็นหมู่ไม้ใหญ่ที่แน่ใจว่ามีน้ำ หรือมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าข้างหน้าตรงนั้นเดินไปอีกสัก ครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลเนี่ยมีบ่อน้ำสระน้ำใหญ่น้ำใสจะอาบจะกินก็ได้เนี่ย เขาจะมีความปลื้มใจมากอันนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้ท่านบอกว่าเป็นปีติ นี่เป็นการเปรียบทางรูปธรรม นี่เมื่อเดินทางไปถึงที่นั่นแล้วไปลงอาบน้ำในสระน้ำนั้นได้ดื่มได้กินน้ำในสระน้ำ มีความสุขขึ้นมานะก็ได้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเรียกว่าความสุข ท่านให้แยกระหว่างปีติกับสุขอย่างเนี้ยปีติเกิดขึ้นตอนหนึ่งแล้วต่อจากนั้นก็จะได้ความสุข จะเป็นปีติก็ตามเป็นปัสสัทธิก็ตามเนี่ยก็จะตามมาด้วยความสุข พอคนเรามีความสุขแล้ว จิตใจก็จะเข้าสู่ธรรมะได้ดียิ่งขึ้น การปฏิบัติธรรมอาศัยหลักเหล่านี้คือปีติและปัสสัทธินี้ช่วยให้เกิดสมาธิ คนที่มีปีติมีปัสสัทธิมีความสุขแล้วสมาธิจะมาได้ง่ายเพราะจิตใจ ไม่ดิ้นรนไม่กระวนกระวายก็ไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็จะเข้าจับอยู่กับอารมณ์ที่ปรารถนาได้อันนั้นเรียกว่าสมาธิ อยู่ใจอยู่กับจิตจิตอยู่กับสิ่งที่กระทำนะไม่หนีไม่อะไรไปไหนแน่ๆเรียกว่าเกิดสมาธิขึ้น อันนี้ก็เลยเข้าสู่การปฏิบัติธรรมที่แท้จริง สำหรับความมุ่งหมายในที่นี้ก็คือว่า เราในฐานะพุทธศาสนิกชนก็พยายามสร้าง สภาพจิตใจที่ดีงามขึ้นคือให้มีปีติบ้างให้มีปัสสัทธิบ้างให้มีสุขบ้างแล้วก็นำไปสู่สมาธิหรือว่าแม้จะมีปราโมทย์อยู่ตลอดเวลาเป็นเวลาเป็นส่วนมากของชีวิตในแต่ละวัน ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นจิตที่ดีงาม เป็นการที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และอาตมาภาพมาได้ยินการที่คุณโยม คุณโยมสุขุมและพร้อมทั้งโยมคุณหญิงจันฟองก็ได้ ถวายที่ดิน แก่ ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการที่ ทรงสร้างโรงเรียนราชวินิตนี้ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาด้วย ก็เป็นบุญเป็นกุศลซึ่งหวังว่า ก็จะได้เกิด ภาวะของจิตใจที่ดีงามอันนี้คือปีติบ้างปัสสัทธิบ้าง ปราโมทย์และความสุขตลอดจนกระทั่งนำไปสู่สมาธิก็ขอ โยมจงได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในคุณธรรมความดีงามเหล่านี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาไว้ในที่นี้แล้วก็ขอ ตั้งจิตอาราธนา คุณพระรัตนตรัยอำนวยพรให้โยม ได้พร้อมทั้ง บุตรหลานทั้งปวงได้เจริญในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมีความสุขกายสบายใจพร้อมทั้งญาติมิตรทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ